นำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรแรกน้องกิจเกษมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันได้
ก็ประมาณ2-3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นอนวัดยิมครับ
ก็คือตอนนี้ไปอยู่ที่นั่นเลยเนาะอยู่ที่ชลบุรีเลยแล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ใช่ ครับ ก็มีหลายคนครับมี
เพื่อ
เดชมีสังฟ้ามีเป็นวัด
กับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับผม 23 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ละ
ประมาณ168
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ61 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินได้ถอยเป็นครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอครับ เดชยา
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกัน
ยังครับผม
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ใช่ ก็ เห็นพี่เขาตั้งแต่เด็กครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่เลยนะ
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ก็คอยดูเกมบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วค่อยแก้ไขอาวุธเข้าเวทีเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
หนึ่งเอราวัณครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะหนึ่งเอราวัณ
ชนะหนึ่งไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
123ครับ
123วันนี้ต่อย124ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับก็
ประมาณ
น่าจะปอนด์หนึ่งได้
ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะรุ่นพี่เลย
ใช่ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็4-5 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเรา
หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่ครับผม
พอชนะให้ฝากนะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีนะครับ